สนามเด็กเล่นเนี่ยค่ะ สามารถที่จะพัฒนาเด็กกลุ่มคนพิการเนี่ย ให้เขากลับมาใช้ชีวิตปกติได้ด้วยเหรอคะ
ครับได้ครับ เพราะว่าเราได้ทำการทดลองมา
อืม
จะเป็นสิบปีแล้วล่ะนะครับว่า
ค่ะ
หลังจากเด็กเป็นออทิสติกก็ดี หรือพิการทางร่างกายคือขาลีบเดินไม่ได้
อืม
หรือไม่มีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะจิตใจเขาอ่อนแรง
อืม
ถ้าเด็กมีความสุขนะ ครอบครัวมีความสุขหมดเลยนะ
น่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทำที่เด็กนะ เหมือนเหมือนเหมือนเด็ดดอกไม้กระตุกดวงดาวได้อะนะครับ
ค่ะ อืม ฟังอาจารย์แล้วรู้สึก โอ้โฮ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เข้าสู่ระบบของคำว่าฟินที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะฟินมากๆเลยค่ะ
ใช่ฮะ ใช่
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอะค่ะ อาจารย์ได้มีการ เอ่อ ร่วมมือนะคะ กับ เอ่อ เทศบาลตำบล เทศบาลนคร เทศบาลเมือง แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรือเราเรียกรวมกันก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หากถ้าเกิดว่ามี เอ่อ เรื่องของสนามเด็กเล่นเนี่ยนะคะ ถ้าท้องถิ่นใดสนใจ โอ้ อยากจะนำต้นแบบเนี่ยของอาจารย์ไป ไป เอ่อ สนับสนุนหรือไปสร้างให้กับเด็กเนี่ย มีแนวคิดหรือแนวทางยังไงบ้างคะ ที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยขับเคลื่อนในเรื่องของการไปสร้างสนามเด็กเล่นเนี่ยค่ะ แล้วก็เกิดภูมิปัญญาเกิดปัญญาให้กับเด็กๆอะค่ะ ในการพัฒนา
ตอนนี้ท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ย เราได้สร้างตัวอย่าง สิบสอง จุด
อืม
นะฮะทั่วประเทศทุกภาคหมดนะครับ แล้วก็จะมีแม่ข่ายลูกข่ายหลานข่ายแล้ว
อืม
บางแห่งก็พัฒนาไปได้ ขั้นหนึ่ง บางขั้นก็พัฒนาไปได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งสามารถแก้ปัญหาในสังคมได้ เช่น เด็กติดโทรศัพท์ ตาเหล่ตาจะบอด
ค่ะ
นะครับ ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมเคี้ยวข้าวไม่ยอมช่วยตัวเอง
ค่ะ
ปัจจุบันนะ หลังจากเล่นแล้วนะครับ หายหมดเลยนะอย่างคนนี้เป็นเด็กดีนะรับแขก
อืม
ไม่เอ๋อแล้วนะครับ เรียนหนังสือได้ดี ร้องเพลงเก่ง มีความสุข เล่นน้ำเป็นตัวนั่นแหละชอบมากเลยนะ
อืม
อะไรมาแลกก็ขอเล่นน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาว่า please คนอื่นเป็น
อืม
ตอนนี้เขาไม่ติดโทรศัพท์แล้ว เขาชอบวาดรูป ชอบเขียนคัดภาษาไทย
อืม
ชอบร้องเพลง ชอบเล่นกับเพื่อน
ค่ะ
ท้องถิ่นเนี่ย ต้องจัดรูปขบวน day care เนี่ยให้ดี
ค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่ท้องยังเป็นมัธยมอยู่นะผู้ชายผู้หญิง
อืม
เอ่อออกมา จะแต่งงานกันแล้วออกมาท้องออกมามีลูกขวบหนึ่งสองขวบ
อืม
จะเรียนต่อก็ไม่ได้ เพราะว่าท้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะร่วมกันว่าถึงแม้เขาพลาดท้องใครๆก็พลาดได้นะ
อืม
เราก็ยังให้เขาเรียนโดยเฉพาะเอาเด็กที่เกิดขึ้นอ่ะมาเลี้ยงหลังห้อง
อืม
เอากลายเป็นว่า เด็กทั้งห้องเลยนะเลี้ยงเองเขาไอไอหมอเนี่ยโตขึ้นมากับเด็กอารมณ์ดีมากนะเพราะมีผู้ปกครองเยอะนะแม่ก็เรียกว่ามีคนช่วยกันเลี้ยง
ค่ะ อืม
เขามีอารมณ์ดีเขาโชคดีฮะจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้ มันต้องอย่าเพิ่งทำเยอะ ทำต้นแบบสาธิตทดลองนะครับแล้วแก้ไขแก้ไข
ค่ะ
แต่ละถิ่นไม่เหมือนกัน
อืม
ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางบริบทไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปล่อยให้เขาทำเป็นอิสระโดยที่เรากำกับรอบๆว่าหนึ่ง เด็กและสังคมต้องมีความสุขก่อนนะครับ
อืม
แล้วไม่ทำร้ายใครคือ ไอ้ไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ในความเมตตานะครับอยู่ในความเกรงใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ความสามัคคีเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นบ้านวัดโรงเรียน พระมัสยิด
อืม
หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะโรงเรียนคือครู นะฮะหรือผู้ปกครองคือหลักๆคือแม่คือพ่อ คือตายายนะครับ เป็นบริบทสำคัญถ้าเผื่อว่า ยังไม่ได้อะไรที่สมบูรณ์นะ เอาหลายๆครอบครัวมารวมกันโดยที่ฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรวมว่า บ้านนี้ไม่สมบูรณ์เอามารวมกันให้เด็กมันอยู่เป็นกรอบเด็กโตสอนเด็กเล็กเด็กเล็กทำตามอย่างเด็กโต
อืม
คุณตาเป็นตัวอย่างคุณยายเป็นตัวอย่างพ่อแม่ยังกินเหล้าก็ไม่เป็นไรเราแก้เขาไม่ได้แต่ว่าเด็ก
ค่ะ
เขาต้องการ คนที่จะเอาอย่างเขาอาจจะเอาอย่างข้างบ้านเอาอย่างคุณตาคนนี้เพราะเขาคิดว่า เมื่อเขาทำความดีแล้วเขาจะเอาความดีมาบอกผมสอบเข้าแพทย์ได้ ผมจะมาหาหลวงตา
อื ม
มาบอกว่าผมเข้าแพทย์ได้แล้ว
ค่ะ
หลวงตาก็ อนุโมทนาบุญ
อืม
เขามีที่ไป ไม่ใช่เลี้ยง เชิงเดี่ยวก็เหมือนทำนาอย่างเดียวอะพืชเชิงเดี่ยวอะตายลูกเดียวนะ
ค่ะ
พอแล้งหมดน้ำท่วมก็ตายหมดเลยไม่ใช่มันต้อง อินกรีเดียนต้องครบถ้วนนะ
ค่ะ
วิตามินครบนะ ชีวิตก็จะสมบูรณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ต้องทำกับแผ่นดิน แผ่นดินเนี่ยคนจะดูแผ่นดินคือมนุษย์นะ
อืม
ไม่ใช่เงินนะครับ มนุษย์คือเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเกิดมาน้อยนะถามทำไมเขาเกิดมาน้อย เพราะเขาไม่มีความมั่นคงในสังคมเลยนะเชื่อในความเป็นมนุษย์ก่อน ว่าคุณทำให้เขามีความสุขไหม ท้องถิ่นน่ะมีทำให้เขามีความสุขไหมเขาอยากจะเล่นเพราะฉะนั้น
อืม
ผ่านกระบวนการเล่นเป็นการเรียนรู้ เที่ยวเยอะๆตั้งคำถามเยอะๆเขาจะเป็นคนช่างถามแล้วก็มีคนตอบ
อืม
สมเด็จย่าเลี้ยงมาเนี่ย สมเด็จพระเทพเป็นคนตอบเป็นคนค้นคว้าสมเด็จย่าบอก
อืม
มีปัญหาเนี่ยต้องหาต้องไปหาคำตอบมา นะฮะก็ถามว่าเสด็จพ่อเสด็จพ่อ สมเด็จพระเทพว่านะครับ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยกระสอบหนึ่งมันมีกี่เมตร เสด็จพ่อก็บอกว่า กระสอบหนึ่งมีพันกิโล เอาข้าวมาสักกิโลหนึ่งแล้วมันนับสิแล้วคูณได้พัน สมเด็จพระเทพบอกเสด็จพ่อไม่อยากรู้แล้วสมเด็จพ่อ
อืม
รู้หน่อยเถอะนะ <laughs> ทุกคนจะได้รู้ด้วย
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็คือความรู้ที่ อยู่ในบ้านนะครับ
อืม
ค้นหาได้เองนะครับตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตนะ
ค่ะ
ความรู้มีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปด้วย
ใช่ ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เนี่ยในเรื่องของ
ครับ
เอ่อ สนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ได้แนวคิดนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ทำงาน ขับเคลื่อนงานนะคะ ของงานท้องถิ่นนะคะของเรา ถ้าเกิดนะคะ อาจารย์ เอ่อ ท้องถิ่นใดเนี่ยสนใจอยากจะได้สนามเด็กเล่นเป็นต้นแบบเนี่ยไปสร้างในพื้นที่ของเขาเองเนี่ย สามารถติดต่ออาจารย์
ได้ครับได้ครับได้แล้วก็จริงๆแล้วในส่วนอบต.หรือเทศบาลเนี่ย
ได้เลยใช่ไหมคะโอ้ย ค่ะ
ก็เคยบางแห่งก็เคยเริ่มมาดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
บางแห่งก็ยังไม่ถูกจุด นะครับ
อืม
ถ้าถูกจุดมันก็เด็กๆก็
อาจารย์ <chuckles>
มันเที่ยวไปโฆษณาเพื่อนนะ
ค่ะ
แล้วในที่สุดเด็ก ตำบลอื่นอำเภออื่นก็จะมา
ค่ะ
ส่งมาเพราะที่นี่เขามีความสุข
อืม เห็นไหมคะ ส ความสุขของเราสร้างได้โดยที่ไม่ต้องไปแสวงหาอะไรเลยนะคะ เราสร้างด้วยตั้งแต่ครอบครัวนะคะ ชุมชนนะคะ
ครับ
เมื่อเรามีครอบครัวชุมชนนะคะ นำพาความสุขกันไปเนี่ย ไม่ต้องไปหาซื้อค่ะนะคะ การใช้ชีวิตใช้อยู่ในฐานที่พอเพียงนะคะ
ใช่ใช่
เรียนรู้นะคะ รู้เขารู้เราเอาใจใส่ แล้วก็สังคมเนี่ยแหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะช่วยเด็กๆที่กำลังจะเติบโตนะคะ ให้เขาเองเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็พัฒนานะคะ เพื่อประเทศไทยนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ